สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อ หุ้น TRUE ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม ธุรกิจของกลุ่ม TRUE บริษัทก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในเดือนพฤศจิกาปี 2533 ในฐานะผู้ให้บริการโทรศัพท์พื้นฐาน กลุ่ม TRUE เป็นผู้ให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมครบวงจรทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่ บอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ คอนเทนต์ รวมถึงบริการด้านโทรคมนาคมและดิจิตอลอื่นๆ ธุรกิจหลักของกลุ่ม TRUE ประกอบไปด้วย 1. TrueMove H ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งมีเครือข่ายประสิทธิภาพสูงและครอบคลุมทั่วประเทศ ฐานลูกค้าทั้งสิ้น 29.2 ล้านราย จำนวนผู้ใช้บริการ ระบบเติมเงิน 21 ล้านราย และระบบรายเดือน 7 ล้านราย TrueMove H ประสบความสำเร็จในการทดสอบเทคโนโลยี 5G ด้วยความเร็วที่สูงกว่า 4G ถึง 20 เท่า ผ่านคลื่นความถี่ย่าน 28 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งได้รับอนุมัติจากกสทช. 2. True Online ผู้นำในการให้บริการบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ต ด้วยโครงข่ายไฟเบอร์คุณภาพสูง 13 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ผู้นำไฟเบอร์อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ซึ่งมีโครงข่ายครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศ การเปิดตัวแพ็กเกจ True Fiber 1 กิกะบิต สำหรับผู้ที่ต้องการใช้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดูคอนเทนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแบบ 4K หรือการสตรีมมิ่ง 3. True Vision ผู้ให้บริการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกและทีวีดิจิตอล รวมถึงเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์และมีฐานลูกค้ารวม 4.1 ล้านราย กล่อง True Vision 4K Ultra HD ด้วยความคมชัดระดับ 4K จำนวนลูกค้า True Vision และรายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้บริการ ปี 2561 แพ็กเกจพรีเมียม มีลูกค้า 200,000 กว่าราย แพ็กเกจมาตรฐาน 2 ล้านกว่าราย แพ็กเกจฟรีวิว 300,000 กว่าราย กล่องฟรีทูแอร์ 1 ล้านกว่าราย รวมฐานลูกค้าทั้งหมด 4 ล้านกว่าราย รายได้เฉลี่ยต่อผู้ใช้บริการ 298 บาท 4. True Digital Group รวบรวมบริการด้านดิจิทัลผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูล และ Internet of Things กลุ่ม True สนับสนุนสังคมไร้เงินสดโดยสามารถชำระเงินผ่าน True Money Wallet โครงสร้างรายได้ตามกลุ่มธุรกิจปี 2561 1. True Online รายได้ 40,000 กว่าล้านหรือ 25% 2. True Move H รายได้ 110,000 ล้านหรือ 68% 3. True Vision 10,000 ล้านหรือ 6.5% รวมรายได้ 160,000 ล้าน กลุ่ม True ได้รับการสนับสนุนจากเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ซึ่งถือหุ้น True ในสัดส่วนร้อยละ 50 และมี China Mobile ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายใหญ่ ที่มีจำนวนผู้ใช้บริการมากที่สุดในโลก ถือหุ้น True ในสัดส่วนร้อยละ 18 การจำหน่ายสินทรัพย์เข้ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัลหรือ DIF ซึ่งถือเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมรายแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของกลุ่ม True เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของกลุ่ม True ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ โครงสร้างเงินทุนและรองรับโอกาสในการเติบโตจากการขยายธุรกิจในอนาคต สรุปผลการประมูลคลื่น 5G กลุ่ม True ก็ได้ไป 2 คลื่นนะครับ ก็คือคลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์และคลื่น 26 จิกะเฮิรตซ์นะครับ ราคาประมูล 5G ของ True คลื่น 2,600 เมกะเฮิรตซ์ ได้มาจำนวน 9 ชุดด้วยราคาประมูล 17,000 กว่าล้านนะครับ ส่วนคลื่น 26 จิกะเฮิรตซ์ได้มาจำนวน 8 ชุดด้วยราคาประมูล 3,000 กว่าล้าน ระยะเวลาการอนุญาต 15 ปีนับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุญาต ครับก็จะพามาดู ข้อมูล ทั่วไปของหุ้น TRUE นะครับ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นนะครับ หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง รายได้รวม เพิ่มขึ้นนะครับ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวม เพิ่มขึ้นนะครับ ROE อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น เพิ่มขึ้น PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ล่าสุดอยู่ที่ 45.67 เท่านะครับ มูลค่าทางบัญชี อยู่ที่ 3.77 บาทนะครับ PBV 0.88 เท่านะครับ อัตราส่วนผลตอบแทนเงินปันผล เพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ เกือบ 3% นะครับ ทรูก็มีการจ่ายปันผล ล่าสุดก็อยู่ที่ 9 สตางค์ เมื่อปี 19 นะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ CP หรือเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ รองลงมาก็เป็น China Mobile นะครับ แล้วก็ UBS ไทย NDVR Free Float ก็อยู่ที่ 31.85% นะครับ จำนวนหุ้นก็มี 33,368 ล้านหุ้นนะครับ ราคาต่ำสุด 1 ปีก็อยู่ที่ 3.16 บาทนะครับ ส่วนสูงสุดก็อยู่ที่ 6.80 บาทนะครับ หุ้น TRUE ก็มี Market Cap เป็นอันดับที่ 34 ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีมูลค่าประมาณแสนกว่าล้านนะครับ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ